สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เรามาทำคลิปนะคะแรนดอมก่อนนอนคืนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท แล้วก็ 100 บาทนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีนะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันต้องปรับตัวมากพอสมควรนะ แต่จะปรับยังไงให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้น จะปรับยังไงให้มันไม่มีปัญหา มันไม่ได้มีประเด็น หรือจะปรับยังไงให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันไปได้ไกล ฉันเองก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ ต้องการการเปลี่ยนแปลงจากเธอ เพราะว่าดูเธอตอนนี้เธอดูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็รักตัวเองมากๆ ซึ่งก่อนที่เธอจะเข้มแข็งขนาดเนี้ย เธอก็เคยผ่านการเสียใจ ผ่านการร้องไห้ ผ่านการผิดหวังมาก่อนเยอะมาก ซึ่งอาจจะผิดหวังมาจากเรื่องราวต่างๆ ผิดหวังมาจากฉันด้วยก็ได้ที่เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้เธอเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป แต่การผิดหวังของเธอเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองมากขึ้น โดยที่ไม่ได้ร้องขอความรักจากใคร ซึ่งมุมเนี้ยมันเป็นมุมที่ดีนะ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอได้เปิดใจ ลองให้โอกาสตัวเองเนี่ย ได้เจอความรัก ได้พบรัก ได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์บ้าง เพราะว่าฉันเองก็เสียดายนะ เธอเป็นคนเก่งและแกร่งดี ซึ่งคนเก่งและแกร่งเนี่ย มันก็สมควรที่จะได้เจอความรักที่ดี อย่าลังเลใจเลย ได้โปรดเปิดโอกาสให้ฉันหรือเปิดโอกาสให้ใครได้เริ่มต้นความรัก หรือว่าฉันอยากขอให้เธอเนี่ยได้ให้โอกาสฉันได้พิสูจน์ ฉันเองจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้ ใจเย็นกว่านี้ เป็นผู้ให้มากกว่านี้ เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ ขอแค่เธอให้โอกาส ฉันเองเนี่ยไม่ได้หวังอะไรมากเลย ขอแค่แบบได้ลองให้เธอแบบเห็น ได้พยายามให้เธอเห็น ได้พิสูจน์ให้เธอเห็น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีใครเอาชนะใจเธอได้ เหมือนฉันเองก็เอาชนะใจเธอไม่ได้ เพราะว่าฉันเองก็อาจจะก่อนหน้านี้ทุ่มเทได้ทีละเล็กทีละน้อยหรือยังไม่เต็มที่ รวมถึงเธอเองก็ยังไม่เปิดใจให้เต็มที่ด้วย แต่พอห่างกันมันทำให้ฉันรู้สึกว่า อุ้ย เราต้องทำให้มันเต็มที่นะ ก่อนที่มันจะห่างกันถาวร ก่อนที่มันจะห่างกันตลอดไป ก่อนที่เราจะไม่มีเวลาให้กันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันจะ พยายามทำทุกอย่าง ให้ความรักของเราเนี่ย มันเป็นไปได้ แม้ว่าฉันจะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆนะ แต่ฉันก็เป็นคนที่ มีความมั่นคงคนหนึ่ง ที่เวลารักใครแล้วก็รักจริง เวลา เครียดเรื่องใครหรือใส่ใจใคร ก็ใส่ใจคนเดียวจริงๆ เธออาจจะคิดมากหรือระแวงในความรักของฉัน หรือไม่ไว้ใจฉันก็ตาม แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันจะสู้เพื่อความรักของเรา ทำให้เธอเห็น ว่าฉันเองเนี่ย จริงใจ แล้วก็จริงจังกับเธอแค่ไหน พร้อมสู้กับทุกสถานการณ์ พร้อมสู้กับคนหลายๆคน เพื่อที่จะได้ให้เธอเห็นความรักของฉัน ที่เป็นความรักมาจากใจจริงๆอ่ะ หวังว่าเธอจะให้โอกาส หวังว่าเธอจะให้ฉันเป็นผู้เยียวยาเธอ หรือเธอจะให้โอกาสครั้งใหม่ หรืออีกครั้งก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีขึ้น การเริ่มต้นใหม่ หลังจากจบความสัมพันธ์ เพราะว่าฉันเองไม่อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันจบไป ฉันอยากให้ความสัมพันธ์ของเรา มันยังสามารถที่จะไปต่อได้ สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ และหวังว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แบบนี้ไปนานๆ เธอรู้ไหมว่าการเจอเธอเนี่ย มันเหมือนคือพรหมลิขิตอย่างหนึ่ง มันเหมือนโชคชะตานำพาให้เราได้เจอกัน ให้เราได้พบกัน ให้เราได้รักกัน หรือให้เราได้ดูแลกัน หรือให้ฉันเนี่ยได้ดูแลเธอ มันคือพรหมลิขิต มันคือโชคชะตาอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เธอไม่ไว้ใจฉัน เธอก็ส่องมาพอสมควรแล้วนะ น่าจะ ให้ไว้ใจฉันได้แล้ว หรือ ฉันเองส่องดูเธอทุกวันเนี่ย ฉันก็พอรู้แล้วว่า ตอนเนี้ย เธอเป็นคนแบบไหน เธอต้องการอะไร ก็เข้าใจนะในสิ่งที่เธอกำลังเป็น แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่า ฉันเองก็พร้อมที่จะชัดเจนในรูปแบบของฉัน ชัดเจนให้เธอเห็นว่าฉันเองต้องการเธอมากแค่ไหน อีโก้ที่เคยมีมันได้หายไปแล้ว คนที่เคยมีอีโก้ปากแข็งปากหนักฟอร์มจัดได้หายไปแล้ว ถ้าเธอเนี่ยให้โอกาสฉันจะแก้ไขนิสัยที่มันเสียเสียเหล่านั้นน่ะ นิสัยที่ไม่ฟังใครเหล่านั้นไป เพราะเธอมีค่าเกินกว่าที่ฉันจะสูญเสียไปได้ อะไรที่ลดได้ ฉันก็จะยอมลด เพื่อเธอ เพื่อให้เธอเห็นว่าฉันเองเนี่ยมีเหตุมีผลและให้ความยุติธรรมกับเธอ ให้ในความถูกต้อง เห็นคุณค่าของเธอ เห็นในความงดงามของเธอ เห็นว่าเธอได้เป็นคนที่เหมาะแก่การรักษาไว้ในชีวิตอย่างไร ไม่ให้สูญเสียคนแบบนี้ไปทำแบบไหน ซึ่งการเจอเธอเนี่ยมันคือเรื่องง่ายมากๆ ง่ายจริงๆ แต่เวลาที่จะรักษาเธอเนี่ยมันทำได้ยาก ยากมากๆ แต่ฉันก็อยากจะสู้แล้วก็อยากจะชัดเจนนะ เพราะว่าเธอสำคัญมากกว่าอะไรทั้งหมดทั้งปวง สูญเสียอะไรก็ได้ แต่สูญเสียเธอไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ฉันอยากให้เธอรู้เนี่ย ก็คือ ฉันรักเธอ และอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับเธอ อยากจะเป็นคนที่เธอคิดถึงตลอดเวลา อยากจะเป็นครอบครัว อยากจะเป็นความอบอุ่นให้เธอ อยากจะอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นรอยยิ้มของกันและกัน และสร้างรอยยิ้มให้กันและกัน อยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันเองเนี่ยยังรอการเป็นครอบครัวกับเธอเสมอนะ ถ้าได้โอกาสฉันจะทำให้มันถูกต้องชัดเจนและจริงจัง รวมถึงฉันจะวางแผนอนาคตร่วมกับเธอด้วย เช่น อยู่บ้านแถวไหนดี หรือปลูกต้นไม้แบบไหน หรือมีใครทำงานบ้านบ้าง คุณจะได้ไม่เหนื่อย จริงๆเนี่ย ฉันน่ะไม่ได้หวังอะไรมากไปกว่าการที่ได้เห็นเธอมีความสุข ได้เห็นความรักของเราไปต่อ และได้มีความสุขกับการได้อยู่กับเธอ แค่นั้นเลย จริงๆนะ นี่คือข้อความก่อนนอนนะคะ ที่เขาฝากมาบอกคุณธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ วันอังคาร วันศุกร์นะคะ วันอาทิตย์ ราศีตุลนะคะ เลข11เลข11นะคะแล้วก็เลข10เลข8นะคะวันจันทร์ เลข10นะคะวันเสาร์ เลข1นะคะ วันพุธวันศุกร์วันจันทร์ เลข13วันศุกร์ เลข6นะคะวันพุธวันอาทิตย์เลข9นะคะวันพฤหัส เลข4นะคะวันอาทิตย์ เลข17นะคะวันเสาร์ แล้วก็เดี๋ยวนะ เลข14นะคะ เลข7เลข5เลข1เลข18เลข2แล้วก็เลข3นะคะ ตัวอักษรจะมีตัว K นะคะตัว P ดูเพิ่มเติมนะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook IG ของเขาหรือว่าของคุณนะคะ มีตัว W ตัว M นะคะตัว L ตัว P ตัว U ตัว Q นะคะวันเพิ่มเติมจะมีวันเสาร์วันอาทิตย์วันพุธนะคะ วันจันทร์ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย